สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นข่าวดัง ทำกับข้าวอยู่สะดุ้งโหยงงูจงอางยาวกว่าสามเมตรบุกครัวแห่ส่องเลขที่บ้านวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสัจพุทธธรรมแห่งประเทศไทยอำเภอกบินทร์บุรีได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากประชาชนว่ามีงูเข้าบ้านบริเวณชุมชนบ้านคลองตลาดหมู่สี่ตำบลแก่งดินสออำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี หลังรับแจ้งอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิสัจจะพร้อมทีมอาสาพิทักษ์งูจังหวัดปราจีนบุรีจึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นบ้านเลขที่ เก้าสิบสี่ หมู่สี่ ตำบลแก่งดินสอ อำเภอกบินทร์บุรี ลักษณะเป็นบ้านปูนชั้นเดียว รอบบ้านล้อมด้วยสังกะสี มีชาวบ้านจำนวนมากกำลังมุงดูอยู่ โดยมีนางสาวอำนวยขอสงวนนามสกุลอายุ หกสิบแปด ปี พร้อมกับญาติและชาวบ้านยืนอยู่ด้วยอาการตกใจ เพราะภายในบ้านมีแขกไม่ได้รับเชิญเข้าไปอาศัยอยู่ ตรวจสอบพบงูเข้าไปซุกตัวอยู่บริเวณหัวมุมห้องครัวภายในบ้าน จากการตรวจสอบงูตัวดังกล่าวเป็นงูจงอางขนาดใหญ่นอนขดตัวอยู่บริเวณหัวมุมห้องครัวภายในบ้าน เจ้าหน้าที่จึงใช้อุปกรณ์ที่เตรียมมาเพื่อจับงูจงอางตัวดังกล่าว ซึ่งเป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากงูขดตัวอยู่ในมุมจึงต้องใช้อุปกรณ์เกี่ยวตัวงูออกมาและหลอกล่องูตัวดังกล่าวให้อยู่ในอาการสงบก่อนที่จะใช้มือจับที่หางงูเพื่อนำออกมาสู่ที่โล่งหลังจากใช้เวลากว่า สามสิบ นาทีก็สามารถใช้มือเปล่าจับคองูจงอางได้ทำให้เจ้าของบ้านและชาวบ้านโล่งอกไปตามๆกันจากนั้นจึงนำงูจงอางมาตรวจสอบพบเป็นเพศผู้มีความยาวกว่า สาม เมตรจากการสอบถามนางสาวอำนวยกล่าวว่าในบ้านอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คนมีตนลูกสาวหนึ่งคนและหลานอีกสองคนซึ่งตอนนั้นตนกำลังทำกับข้าวให้หลานกินอยู่ดีๆงูจงอางตัวดังกล่าวได้เลื้อยเข้ามาภายในบ้านจึงทำให้ตนและคนในบ้านตกใจมากจึงรีบพากันออกจากบ้านแล้วให้หลานเขยที่อยู่บ้านใกล้เคียงโทรแจ้งกู้ภัยเพื่อขอความช่วยเหลือเพื่อมาจับงูจงอางตัวดังกล่าวให้ส่วนชาวบ้านที่มุงดูการจับงูจงอางต่างนำเลขที่บ้านคือ เก้าสิบสี่ และอายุของเจ้าของบ้านคือ หกสิบแปด ไปเสี่ยงโชคทั้งนี้งูจงอางตัวดังกล่าวอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิสัจจะพร้อมทีมอาสาพิทักษ์งูจังหวัดปราจีนบุรีจะนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปขอขอบคุณที่มาแหล่งข่าวจากข่าวสดครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับขอบคุณครับ